วอนขอพรปู่องค์ฤทธาโชคดี วอนขอพรองค์อัญเชิญได้มีกินทั้งทรัพย์สินเงินตราลงมา เป็นเพชรเป็นทองสะพรั่ง ให
โอ้คุณแม่ให้ทิป
้
<laughs> เป็นลอตเตอรี่เหรอหรือว่าแบงค์โอ้1,000 บาทครับนี่คุณแม่ อาม่าจากกรุงเทพครับ
ลูกขอเชิญองค์ปู่เท้า ผู้ทรงศรี ผู้มากมีคุณธรรมนำเสริมส่ง เวสสุวรรณกุเวโร อาโอมองค์ ที่มันคง มานั่งที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้โชคดีทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวัง ดังตั้งใจ เป็นพรชัย ลงมาสู่ ใน พิธี วอนขอวอนพุทธบูชา กลมอุรา สถาธิคุณยิ่งใหญ่ พันนิกามาลามาร้อยดวงใจ ร้อยดวงสวมพวงมาลัย ถวายไทยพร้อมใจกมล วอนขอพรปู่องค์ฤทธา เวสมหาสุวรรณปิยะทรงดล สู่พิธีให้เป็นเศรษฐีทุกคน ปู่ช่วยบันดาลบันดล ให้ทุกคนโชคดี วอนขอพรองค์อัญเชิญมา โปรดเมตตาดลใจสุขใจทุกที่ สัพพทุกข์โรคร้ายอย่าได้มี ปู่ช่วยมายินดี สมหวังดังวาจา วอนขอพรน้องดุษฎี ไร้ราคี มีเงินทองมากองตรงหน้า ได้มีกินทั้งทรัพย์สินเงินตรา องค์เวสสุวรรณลงมา เมตตาช่วยให้แรงใจ วอนขอพรธนบารมี โปรดปราณี เมตตามาอยู่ไกลๆ อิติปิโส วิงวอนประทานพรชัย ยมราชาโนไทย ท้าวเวสสุวรรณสุขัง วอนขอพรมหาพลา ไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพรั่ง ให้อุดมสุข สมมีพลัง ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องไปทั่วโลกา วอนขอพรปู่เวโรสี เวสสุวรรณี ดลใจให้ลูกทั่วลา ให้สดชื่น รื่นรมย์สมอุรา เป็นผู้ที่มีปัญญา เลื่องชื่อระบือไปไกล วอนขอพรท้าวท่านให้แล้ว ให้คลาดแคล้ว ร่ำรวยมั่งมียิ่งใหญ่ ให้เป็นจริง สมหวังดังตั้งใจ มีสุขมีโชคมีชัย ดังเวสสุวรรณให้พร
เออ คุณแม่ให้ทิป โอ้ คุณแม่ให้ทิป <laughs> เป็นลอตเตอรี่เหรอ หรือว่าแบงค์ โอ้ 1,000 บาทครับ นี่คุณแม่ อาม่าจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพนะครับ
แข็งแรง แข็งแรง
อันนี้มันได้ฟิวกว่ากันบ่ ถ้าเป็นเฮาทรายได้ฟิวกว่ากันเนาะ
มันเป็นไลฟ์สดนะ มันต้องเล่น
ได้ ได้ครับ